สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำการเพาะเห็ดฟางนะคะ ปลูกเห็ดฟาง อันนี้เป็นชุดปลูกเห็ดฟางก็จะมีแป้งนะคะ แล้วก็อาหารเสริมนะคะเนี่ย ก็จะมีเชื้อเห็ดฟางทั้งหมด ห้าถุงนะคะ เราจะมาทำการเพาะหมดเลยนะคะ ชุดเห็ดฟางนี้นะคะจะเราจะผสมรวมกันทั้งหมดเลยนะคะ ชุดเห็ดฟางจัดมาให้เรียบร้อยนะคะ คือห้าถุงต่อปริมาณแป้งกับอาหารเสริม ก็จะไปเพาะใส่ตะกร้านะคะ อุปกรณ์ก็จะมีเชื้อเห็ดฟางเนาะ อาหารเสริมแป้งตะกร้าแล้วก็ฟางนะคะ ฟางเนี่ยต้องแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาทำการเพาะนะคะ ต่อไปเราก็ไปผสมส่วนผสมของหัวเชื้อก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ผสมหัวเชื้อเห็ดฟางนะคะ แป้งข้าวเหนียวแล้วก็อาหารเสริมผสมรวมกันนะคะหลังจากที่เราผสมรวมผสมรวมกันหมดเลยนะคะ เราก็เอาตะกร้ามาเลยนะคะ ตะกร้าจะเป็นขนาดนี้นะคะ มีรูแบบนี้นะ ตะกร้านะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้นะคะ ประมาณ สี่สิบเซนติเมตร แล้วก็ความสูงประมาณ สามสิบเซนติเมตรนะ ขั้นตอนแรกเราก็เอาฟางที่เราแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ มาลองก้นตะกร้าเนาะทำแบบนี้ทีละชั้นทีละชั้นนะคะ เราก็โรยเชื้อเห็ดฟางรอบๆ
ขอบตะกร้าแบบนี้เลยนะแต่ละชั้นนะคะ พอโรยเชื้อเห็ดฟางใส่ขอบตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาฟางมาคลุมไว้แต่ละชั้นทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบห้าชั้นนะคะ ชั้นสุดท้ายชั้นที่ห้าเราจะโรยเชื้อเห็ดฟางให้ทั่วตะกร้าเลยนะคะ แล้วก็เอาฟางคลุมไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็เอากระสอบมาคลุมตะกร้าไว้นะคะ คอยเปิดดูน้ำในตะกร้านะคะว่าแห้งไหมถ้าแห้งเราก็ค่อยรดน้ำนะคะ แต่ว่าถ้าไม่แห้งนะคะ ไม่ควรรดนะคะ เพราะว่าจะทำให้เชื้อเห็ดฟางเน่านะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปตั้งไว้ที่มีแดดลำไรถึงนะคะ ใต้หลังคา พยายามอย่าให้โดนฝนโดนน้ำเยอะนะคะ เพราะจะทำให้มันเห็ดเชื้อเห็ดเน่านะคะ ประมาณ แปดถึงเก้า วันดอกก็เริ่มออกแล้วนะคะ เพื่อนๆชุดแรกนะคะ มาดูผลลัพธ์นะคะ อันนี้เพิ่งปลูกครั้งแรกนะคะเราก็จะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้นะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ